สวัสดีครับ คืนนี้เราจับได้ตัวนี้ครับ ไม่ทราบว่าเป็นตัวใหญ่มากเลยแดงโอ้ทำไมอย่างนี้ไม่เคยเห็นสักครั้งเลย ดูดีครับเพื่อนๆเขา โอ้โห นี่เราจับได้คนเดียวนะครับผมจับได้คนเดียวตัวนี้ น่ากลัวมากเลย โอ้ โหดูมันเต้นดูมันเต้นดูดีๆนะครับเดี๋ยวลงก่อน ลงไปอ่ะ มา ข้างนี้ นี่ไงเต้นนี่ไง ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายนะครับ ตัวจริงเลยนี่ไม่ใช่ตัวปลอม นี่มันไม่ใช่ตัวปลอมนะครับตัวจริงเลยดูโอ้ยขึ้นมาแล้วโอ้ยขึ้นมาแล้วโอ้โหตกใจหมดเลย ทำไมมันหลายขนาดนี้นี่ ทราบว่าเป็นตัวอะไร โอ้โหน่ากลัวมากเลยเพื่อน ดูดีดูดี เราขึ้นมาอันนี้ เรากำลังหาอาหารมันมากเลยมันบอกว่า มันอยากดื่มเหล้าบอก นี่ไง ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อว่ามันเป็นตัวจริงเป็นตัวปลอม ดูดีนะครับดูดีๆ นี่ตัวจริงครับ โอ้โหน่ากลัวมากเลยโอ้โห น่ะ นี่ไงนี่ไงยังไม่ตายเดี๋ยวถ้ากลับนี่โคตรตายเลยถ้าตัวนี้ไม่ใช่ว่างั้น ดูดีนะครับเพื่อนๆนี่ยังไม่ตาย อ่ะจับให้ดูก็ได้ นี่ครับดู มันเต้น ดูดีนะครับ เพื่อนๆ ดูดีนะครับ จะจับให้ดูดีๆ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับดูโอ้โหภาพมันใหญ่มากเลยมัน ท้องมันนะครับ นี่โอ้มัน นี่ครับนี่ครับดู โหมันนะครับนี่ โอ้โห ถ้ามันกลับคนอีกคนตายเลย ตัวอะไรเห็นมากเลย ไม่เห็น นี่ไงนี่ไง นี่ครับหางดูนี่หางมันนะครับหาง โอ้ ยาว ยาวมาเลย ไม่รู้ว่ามันจะมีประมาณกี่ กิโลเมตรมา นี่ครับ นี่ครับครับ ดูครับ ดูครับ อยากรู้ไหมว่าใครจับได้ นี่ผมนี่เองครับ ผมนี่เองที่จับได้ตัวนี้ นี่ครับ ดูดีๆ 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 คนเก่ง โอ้ย น่ากลัวมากเลย โอ้โห จะกัดมือเรา ตัวนี้อายมากเลย โอ้โห ดู ดู ดูดีๆ อายเลย เอาไปแล้ว น่ากลัวมากเลย มา เอา เราจะจับให้ ผมจะจับให้ดูนะครับ ดู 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 โอ้ อายมากเลย ไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆ นะ ตัวอย่างนี้ เอา ดูดีๆ ดูดีๆ น่ารักไหม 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 น่ารักไหมครับ ดูครับ โอ้โห น่ากลัวมากเลย อ้าว นี่คนหลอกนี่ครับ อ้าว ละ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายอีกครั้งหนึ่ง จะถ่ายว่ามันสนุกแค่ไหน ตัวนี้หลายมากเลย ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆ แพงมากนะ ถ้าเอาไปขายประมาณหมื่นกว่าได้นี่ เป็นยาด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ